สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอเนื้อหาส่วนเสริมและเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในฉบับนิยาย แต่ไม่มีในฉบับอนิเมะของเรื่อง Overlord ในภาคที่ 1 ตอนที่ 4 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาข้างใน ผมขอสักนิดนะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ภายในศาสนาจักรสเลน มีกองกำลังลับพิเศษอยู่ โดยมี6ถึงกองกำลัง แต่คนทั่วไปนั้นจะคิดว่ามันเป็นแค่ข่าวลือ โดยกองกำลังเหล่านี้จะขึ้นตรงกับหัวหน้านักบวชของศาสนาจักรสเลน ซึ่งในอนิเมะกองกำลังที่ศาสนาจักรสเลนส่งมาฆ่ากาเซฟนั้น เป็นกองกำลังที่มีชื่อว่าคัมภีร์แสงสุริยัน แต่โดยปกติแล้ว คัมภีร์แสงสุริยันนั้น มักจะได้รับหน้าที่กวาดล้างหมู่บ้านอมนุษย์ โดยในบรรดากองกำลังทั้ง 6 ของศาสนาจักรสเลน คัมภีร์แสงสุริยัน คือกองกำลังที่ต้องรับภารกิจต่อสู้มากที่สุด แต่กลับกันนะครับ คนที่สังกัดกองกำลังนี้กลับมีน้อยมาก แม้ว่าจะรวมกับกองกำลังสำรองแล้ว ก็ยังมีสมาชิกไม่ถึง 100 คน ซึ่งนั่นหมายความว่า การที่จะเข้ากองกำลังนี้ได้ จะต้องผ่านการคัดเลือกที่เข้มงวด โดยอย่างน้อยที่สุด จะต้องสามารถใช้เวทสายศรัทธาขั้นที่ 3 ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นเลเวลสูงที่สุดที่ Magic Caster ทั่วไปใช้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น จะต้องมีความสามารถทางกายภาพ และความเข้มแข็งทางจิตใจที่สูง รวมถึงต้องมีศรัทธาอันแรงกล้าอีกด้วย นั่นจึงพูดได้ว่ากองกำลังนี้เป็นที่รวมเหล่าหัวกะทิของศาสนาจักรสเลนนั่นเอง ในประเทศแถบนี้ หัวหน้านักรบแห่งราชอาณาจักรเลทีเซ่ที่มีชื่อว่ากาเซฟสโตนอฟ เป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด แต่นอกจากฝีมือของเขา มันก็มีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยครับ นั่นก็คือสมบัติทั้ง 5 ที่ได้รับสืบทอดต่อกันมาในราชอาณาจักรเลทีเซ่ แต่ก็น่าเสียดายที่ในปัจจุบันพบสมบัตินี้แค่เพียง 4 ชิ้น แต่กาเซฟก็ได้รับอนุญาตให้สวมใส่สมบัติเหล่านั้นได้ทั้งหมด โดยสมบัติที่ค้นพบนั้นประกอบไปด้วย ชิ้นแรก Gauntlet of Vitality หรือเกราะแก่นแห่งความกระปรี้กระเปร่า ที่จะทำให้ไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ชิ้นที่ 2 Amulet of Immortal หรือยันคงกระพันที่มีพลังช่วยฟื้นฟูตลอดเวลา ชิ้นที่ 3 Guardian หรือชุดเกราะพิทักษ์ เป็นชุดเกราะที่สร้างจากอาดามันไทต์ซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งแกร่งสูงสุด และชิ้นสุดท้าย Razor Edge หรือคมดาบมีดโกน เป็นดาบเวทมนต์ที่มีความคมกริบถึงขนาดที่ฟันชุดเกราะขาดได้ราวกับตัดเนย และเมื่อรวมกับฝีมือและความสามารถ บวกกับสมบัติเหล่านี้เข้าด้วยกัน ก็ทำให้กาเซฟสโตนอฟนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ ผู้บัญชาการของหน่วยคัมภีร์แสงสุริยัน ที่ได้รับภารกิจมาให้จัดการกาเซฟ โดยเขาได้มีชื่อว่านิกุล ได้เปิดเผยใน light novel ว่าในโลกนี้มี magic item ระดับสุดยอดอยู่ 3 ชนิด อย่างแรกคือ มรดกของ 8 ราชากิเลสที่ปกครองทวีปเมื่อ 500 ปีก่อน อย่างที่ 2 สมบัติลับแห่งมังกร ที่สร้างจากเวทมนต์ของเหล่า Dragon Lord ซึ่งเป็นชนชั้นสูงสุดของเหล่ามังกร และเป็นมังกรที่เคยปกครองทวีป จนกระทั่งถูก 8 ราชากิเลสทำลายล้าง และสุดท้ายคือสมบัติของ 6 มหาเทพ ซึ่งเป็นผู้จุติมาบนโลกเมื่อ 600 ปีก่อน อีกทั้งยังเป็นผู้สร้างรากฐานของศาสนาจักรสเลนอีกด้วย เทวทูตที่เราเห็นในอนิเมะนั้น สำหรับนักบวชของราชอาณาจักรเลียทีเซ่ได้มองว่าเทวทูตเหล่านี้คือ monster ชนิดหนึ่งที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลก แต่คนทั่วไปจะเชื่อว่าเทวทูตเหล่านี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า นั่นรวมไปถึงศาสนจักรสเลนที่เชื่อแบบนั้นมากกว่าใครๆ โดยเทวทูตที่เหล่าคัมภีร์แสงสุริยันอัญเชิญมานั้นมีชื่อว่า Archangel Flame หรือเทวทูตเพลิงชั้นสูง ซึ่งจะอัญเชิญมาได้ด้วยเวทอัญเชิญระดับ 3 ในฉากที่ไอซ์โดน Archangel Flame 2 ตัวแทงทะลุ แต่ตัวเขานั้นไม่เป็นอะไรเลย นั่นก็เพราะ Passive Skill ที่มีชื่อว่าลบล้างการโจมตีทางกายภาพระดับสูง เป็น Passive Skill ที่ลบล้างความเสียหายจากการโจมตีของ monster ชั้นต่ำ หรืออาวุธที่มีปริมาณข้อมูลน้อย แต่ก็สามารถลบล้างได้ถึงแค่เลเวล 60 เทวทูตที่อยู่ข้างหลังนิกุลตลอดเวลานั้นมีชื่อว่า Principality of Salvation หรือเทวทูตเฝ้าดู Principality of Salvation เป็นเทวทูตที่สวมชุดเกราะเต็มตัวทั่วทั้งร่าง โดยมือข้างหนึ่งนั้นจะถือลูกตุ้มขนาดใหญ่ และอีกข้างถือโล่ทรงกลม ส่วนท่อนล่างก็คล้ายกระโปรงยาวจนปิดขา ซึ่ง Principality of Salvation นั้น แข็งแกร่งกว่า Archangel Flame แต่ที่นิกุลไม่ใช้งานตั้งแต่แรก นั่นก็เพราะว่า Principality of Salvation มีพลังพิเศษชนิดหนึ่ง และเป็นพลังที่สมกับคำว่าเฝ้าดูมากๆ โดยเป็นพลังที่ช่วยให้กองกำลังที่เทวทูตตนนี้เฝ้าดูอยู่ มีพลังป้องกันที่สูงขึ้น แต่ถ้าหาก Principality of Salvation ขยับตัวเมื่อไหร่ พลังที่ช่วย support นั้นก็จะหายไป และ Principality of Salvation นี้เป็นเทวทูตระดับสูง และหากแบ่งค่าพลังโจมตีกับป้องกัน จะได้ออกมาเป็น 3 ต่อ 7 เรียกได้ว่าเป็นเทวทูตที่มีพลังป้องกันสูงที่สุด ในบรรดา Principality ที่ใช้เวทมนต์ระดับเดียวกันอัญเชิญมา และนอกจากนี้นิกุลที่เป็นคนอัญเชิญมานั้น ยังมี talent เป็นเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ monster ที่อัญเชิญ นั่นก็ทำให้ Principality of Salvation ที่โผล่มาในอนิเมะนี้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ถึงมันจะโดนไอซ์เป่าทีเดียวก็เถอะนะ แต่อยากบอกให้รู้นะครับว่าเทวทูตตัวนี้มันเก่งนะ คริสตัลที่นิกุลเรียกเทวทูตออกมานั้น สิ่งที่ถูกผนึกอยู่ภายในคริสตัลคือเทวทูตที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งมันเคยทำลายล้างเทพปีศาจที่อาละวาดไปทั่วแผ่นดินเมื่อ 200 ปีก่อน โดยว่ากันว่าเทวทูตที่ถูกผนึกอยู่นี้ เป็นเทวทูตระดับสูงสุด ที่สามารถทำลายล้างเมืองใหญ่ๆได้อย่างสบายๆ ซึ่งเทวทูตที่ปลดผนึกออกมานั้นมีชื่อว่า Dominium Authority และเวทมนต์ที่ Dominium Authority โจมตีใส่ไอนั้นมีชื่อว่า Holy Smite หรืออีกชื่อการโจมตีอันดีงาม โดยการโจมตีนี้เป็นเวทมนต์ระดับ 7 ซึ่งบนโลกนี้นั้นมีขอบเขตเวทมนต์ที่มนุษย์ไม่อาจไปถึงได้ นั่นก็คือเวทมนต์ระดับ 7 ขึ้นไป แต่ถ้ามนุษย์อยากจะใช้ก็ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น ศาสนาจักรสเลนที่ถ้าจะใช้ก็ต้องประกอบพิธีกรรมขนาดใหญ่กันเลยทีเดียว และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจข้อมูลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ